โอ้
ได้แล้ว
ขับเบียด จน ล้อลอกหมดแล้วมั้ง
ตาย
ก็กว่าเขาจะจอดตรงเมื่อกี้เนี่ยผมผมยืนมองเขาถอยแบบ
สอง สาม
อืม
สี่ห้า เจ็ด แปด
แปดเก้า
เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิบ
แปด
แปด สิบเก้า
เก้า ยี่สิบ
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 ยี่
หนึ่ง
ยี่สิบสอง
สอง
ยี่สิบสาม
สาม สี่
ยี่สิบสี่
ห้า
ยี่สิบห้า
หก
ยี่สิบหก
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
แปด
ยี่สิบเก้า
เก้า
สามสิบ
สิบ เอ็ด
สามเอ็ด
เอ็ด
สามเอ็ดแล้วก็สามสองอ่ากำลังบน ขอบคุณค่ะ <laughs>